ยิ้มพา วางก็ตามคอยบุญนอนแต่คนนี้
สวัสดีครับผมดีเจอิสระนะครับและทีมงานดีเจอิสระ channel
คนสงบผู้นี้ก็ยังคอยพะวงจิตเรื่องว่าใจยังคิด
นะครับวันนี้
คนนี้คือ
เป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งนะครับที่
รู้กันมาแล้วรู้นี่นักของพระพีกิติขึ้นกว้างในมือ
ได้เดินทางมาที่บ้าน ปะป๊าขอดนะครับ ซึ่งเป็น
คนผู้เดียวของเธอ
อดีตหมอลำผู้ยิ่งใหญ่ นะครับ
เพราะกล้าปากเพราะกล้าว่า
ตำนานหมอลำไม่ต้องพูดถึงครับ
ที่มองเจ้าตั้งแต่ตาไปน้อ
นะครับลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นเนี่ยเป็น
ง
นะครับบุคคลที่
น้อ
อยู่ในวงการหมอลำมายาวนาน ก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์ ในเรื่องของหมอลำนะครับลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น ได้ยินเสียงแว่วๆหรอครับนี่ เสียงเปิด เสียงเทศหมอลำ เพราะว่านัดกับลูกไส้ไว้
แล้วพวกเมาสุราน้ำสามวันยังกินสวง
นะครับ มีโอกาสได้แวะมาตรงนี้นะครับ เป็นโอกาสดีครับวันนี้
ปัญหา พาเป็นห่วงสามพันปีเลือกบ่ได้คือไหมมวน
ถือว่าท่านจะได้ชม ในอีกหนึ่งรูปแบบ
เออเออเออข้า
นะฮะ
บ่ม
รูปแบบของการลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น
ี ถ้าใจค่อยว่างนั่งเก้าอี้ใจร้อนที่มันนี่แสน
โอ้ เทศอยู่ กำลังเทศกำลังเทศ
ว่าสองแขนเป็นแม่งเขา
เพราะธรรมดากำลังเทศอยู่ครับช่วงนี้
เอ้ยบ่สั่งเมา
นะครับ ดูบรรยากาศแบบท้องทุ่งนะครั้บ
โอ ยทุกวันมือ
บรรยากาศท้องทุ่ง ท้องไร่ท้องนาป่าป้ามาอยู่พี่ครับมาอยู่
ระโบราณถือเป็นขั้นต้นแนวหัวตาของคนทำนวนมวลบ่ควรงาย
นะครับมา เฮ็ดกระต๊อบอยู่ทงไฮ่ทงนา
ตกของแล้วแท้คิดหา
เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
ยเป็นความหมายตัวกู
นะครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลา
เออ
ไปเบิ่งบ่อปลาของป้าป้าครับนี่
โอ้โอ
ก่อนที่จะไป้พบกับป้าป้าขอดเดี๋ยวมาดู
ยพวกไหว
บ่อปลาของป้าป้านะฮะ
และเป็นบทเพียงอยากร้องเย้ยใจอยากขอชมใช้ตอนนี้คอยอยู่
เป็นบ่อปลาที่เพิ่นเลี้ยงไว้ กำลังล่ำอยู่ครับ
อุลมณ
นี่คือี
เทนอยายอุยนอโอ้
สระ ปลาของ ป้าป้าขอดนะครับ
ยเออ
แล้วก็เป็นท้องไร่ท้องนา นี่ก็เป็นกระต๊อบ ที่อยู่ เมื่อวานยินข่าวว่าไปล่ำมาประสันเลย มีโอกาสได้แวะมาทางพี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปติดตาม ด้วยกันนะครับกับป้าป้าขอดเดี๋ยวไปพบปะป้าป้าขอดนะครับ
เป็นไปที่ละพี่น้อ ง ควรจำทองอุท่าหอนเป็นคำสอนในนอนแข้งยาแบงคนกังวลไหว บ่ที่ไปกันให้บ้างสุดหนทางพลางแล้ว โอ้ยคนคนทุกข์คำสำแดงไว้ไพ่แมงเลยที่ปั๊มเขาเวียนยำในกำเชิง พอได้รู้เบิ่งเบิ่งแข้งหูเบิ่งก็มาถมแนวผักหุ่มบ่มีเครือสิเพื่อชิมสนิมหา แนวคนจนตายในบ้านหาว่าเป็นคนพาลเลยที่ข้านถามเรื่อง แม่เอ๋ยคนรวยตายพ้องเสียงเครื่องประกาศเสียงญาติพี่น้องแซวแซวกองทรงสการ คนจนตายแม่แต่พาอยู่บ้านก็ยังอ่านไปทางท้ายนี่โมไหลจนสิ้นสังฐานางแนมที่เงินลอย ยามเคยไพ่แขนหอยไปน้ำบุญลอยลอย เลยเขาจ่อยบ่มาแว เศรษฐีตายมีแผนเบื้องแถวแถวทั้งหอดสวดน้ำถามที่ตั้งสี่หน ปฏิมาเบื้องต้นเจ้าสวดมนต์พระคาถาเจ้าอุตสาจาละนั่งในนางเพี้ยนก็เลี้ยงเก่า กวางขึ้นเฮาสังมีจานคนคือกา สังรวย ดืน โอ้ยคนจนตายพระเนรซื่นมองเหมือนขึ้นกระบอกเตียงเสียงเว่าบอกว่าโยม เป็นไฮหลายหลวงพ่ออมทั้งเว่าจงว่าเวียนหัวบอกแต่จัวให้เน้นนอนไปส่งพรยุ่มบาน สุดหนทางแต่วางไว้ เป็นสังคมที่มีภัยผมบ่ได้
ครับสำหรับช่วงนี้ผมเดินทาง มาถึงบ้านป้าป้าขอดแล้วนะครับ ว่างหันได้ยินเสียงล่ำแววแววอยู่เสียงล่ำ ตอนรับลูกไส้ได้บ่ <laughs> อ้าวนั่งอยู่พอดี ครับป้าป้าสวัสดีครับผมโอ้มีน้ำมาฝากครับป้าป้า
ครับสวัสดีครับ ครับครับขอบคุณครับ
เป็นสปอนเซอร์ป้าโอ้บ่ได้พอตะโดนแล้ว ได้ยินข่าวว่าไป ล่ำหัวตะมาติว่า
ครับไปล่ำก็มาไว้
มาว่านติป้าไปทางไหนล่ะป้า
ไปทางมันไผ่ครับ
อืมบ้านไผ่
น้องปอมมันล้านพุ่น
เป็นจังไดช่วงนี้งานหลายบ่ครับ
งานกับพ่อมีแน่
มีแน่เนาะ
ครับเรียนละเทียสองเทียเดี๋ยวนี้งานบ่หลายดอก ครับเกิดงานเคียงเสียงน้ำแน่รับเคียงเสียงน้ำ
อืม โอ้รับเครื่องเสียงนำเนาะครับเนาะ
ครับรับเวทีน้ำเวียนเสียงเวทีพร้อม
เวทีเครื่องเสียง ทั้งล่ำพร้อมตัวน่ะ
ถึงล่ำพร้อมกันประจำล่ำกับล่ำพร้อม
เว้ย มาเอาหลายแนวแต่ป้า
คนคนมันทุกข์มันเป็นอย่างนี้แหละแต่เอาทุกแนวมันนี่ก็พ่อกินพ่อใส่
หลังจากที่โควิดแล้วก็เป็นไดโควิดช่วงโควิดเป็นไดป้า
โอ้ช่วงโควิดแย่อยู่
ใหญ่เนาะครับเนาะ
งานก็เป็นลักไปเอา
โอ้มันยากนำโควิด
เอาไม่ที่ไปไหนไปไหนแกได้ล่ำฉีดิน
อื
เอาเตียงตั้งให้ลงล่ำฉีดิน
ม ครับ
กับพ่อได้กับไปกับพ่อได้อยู่ได้กินพ่ออยู่ได้
ครับครับป้า หลังจากที่ ไปออกไมค์ทองคำมาแล้วเนาะผมว่ามัน ว่ามันป้าที่พุ่งกระฉูดได้ได้ว่ามันน่าสิคัก
ก็ว่าแม่สิปรุงอยู่งานก็ได้รับคักอยู่
ครับ
ปีแรกก็รับงานตั้งแต่วันที่หกวันที่หกเมษายนวันที่สิบเก้าน่ะออกจากไม้ทองคำมาบัดนี้พอดีโควิดมาทับกันเลยยกเลิกก็เลยบ่ได้รับมันเดีย
อืม ก็เลยยาวเลยติป้า
แม่นก็เลยยาวเลยตัว
กระทบไปเบิดทุกหม่องเลย
นั่นล่ะก็ไปเบิดไปไปล่ำก็มีแต่ลักไปวักวักแยกแยก
ทุกวงการ <laughs>
งานละหมื่นงานละสองหมื่นไปหน่อยๆล่ำกับขี้ดินไปที่หาคนยังสิแล้ว
ครับ โอ้
วิธีบ่ได้ใส่จะเคลียร์กันมาเชียงเสียงก็พอเดี๋ยวไปเบิด
บรรยากาศแบบ สุดยอดเลยนะป้านะ
แบบยึดล่ำในเต็นท์
ลำในเต็นท์ลำใส่ขี้ดินมันก็
แม่น
มันก็เป็น
แต่แต่ว่ากับมวนล่ำในเต็นท์นี่
ครับ
ผู้ผู้ฟังจักไผเป็นผู้ฟังจักไผเป็นหมอลำย่ำหลังเพลงมวนก็กวดได้กันโอ้ยมวนกัน
ครับครับผม
ไปล่ำเนี่ยไปล่ำมัน ยโสธรลง
อืม
ได้เงินติบตั้งว่าพันเจ็ดเนาะ
โอ้
อ่าเขาเจ้าจ้างไป
ครับครับ วันนี้งานนี่ได้ป้าวันนี้งานช่วง เดือนนี้เป็นยังไงงานเดือนนี้
เดือนนี้นี่ละอยู่ยโสธรวันที่ยี่สิบสองนี่ละ
ยี่สิบสองที่ฮอดนี่เนาะ
ครับยี่สิบสองที่ฮอด
ครับผม
เดี๋ยววันที่สามสิบก็อยู่บ้านกุดวานี่เอาเวทีมากางให้เพิ่น
อ๋อ ครับผม
เพิ่นจ้างเวที คันเพิ่นบ่มีหมอลำก็สิขึ้นนำกันแหละคือว่า ผู้จ้างหมอลำก็ผู้ผู้ไปจ้างเวทีกับลูกเขยแล้ววันผู้อื่นดอกลูกเขยอยู่บ้านนั่นแหละ
เออ ครับผม
อ่า
เฮาก็ดีละแถวแถวบ้านเฮาใกล้ๆไปใกล้ไปไกลๆยังไปไกลๆนี่ไปฮอดไสป้า
ไปไกลๆพุ่นแล้วซื้อโคไทยพุ่นแล้ว
โอ้
ผ่านกระต่ายแน่ล้านกระบือแน่ข้ามตะกร้าไปเบิดแล้ว
ราคา ราคาหลายปานใดครับเนี่ยป้าฮอดพุ่น
สองหมื่นกว่า
โอ้โห
อำเภอแม่เปิ้ลพุ่นแล้ว
สม สมซื้อกับหมอลำยุคประหยัดอีหลีเนาะ
ไปอำเภอแม่เปิ้ล ไปอยู่สิบสี่ขึ้นพุ่นแล้วไปล่ำตลาดน้ำทั้งล่ำงานพร้อม
โอ้ ครับครับโอ้สุดยอดสุดยอดป้า ไปฮอดสุโขทัยราคาส่ำนี้ป๊าด
ไปคัก
บ่มันธรรมดา
ไปที่ห้องกันน้อยๆเจ็ดเมตร
ครับ
เสียงเสียงกับตู้ตู้เบียดขังกับสองไป
ครับครับผม
ไปไกลๆขันบ่ไปเบิดขันอยู่น้ำบานกันขางละที่อยู่
ครับ ครับ มื้อนี้ ตั้งใจมาหา
ครับผม
ว่าอยาก ฟัง ล่ำจากป้าป้า
ครับ
นะครับอยากให้ป้าป้าล่ำให้ฟัง
ครับ
นะครับหลายท่านอาจจะนะครับ เคยเห็นป้าป้าออกไมค์ทองคำ
ครับผม
แต่ว่า หลังจากโควิดที่ผ่านมาเนี่ยบ่เห็นการเคลื่อนไหวของป้าป้าเลย
ครับ
นะครับผมถึงอยากว่า
เพราะว่ากับว่าเป็นคนที่เก่งที่เรียน YouTube เรียนโทรศัพท์เบิ่งเป็นจังซี่นะก็เลยปล่อยเลยตามเลยกันผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดให้ก็
อื ม ครับ
ก็ได้อยู่
ครับผม
กำเนิดเกิดมาแต่กี้ก็ไปล่ำขอเขาไปอยู่บ้านสวนปอเขาเจ้าก็เลยลง
ครับ
YouTube ให้
อื
วันพระยศลาเห็นเพิ่นก็เลยเอาไปออกไม้ทองคำ
ม ครับผม
นั่นล่ะ พอออกมาก็เป็นรูปได้รับงานดีอยู่ดอก
ครับครับผม
แต่ว่ากันโควิดมาทับก็เลยห่างเหิน
แมนแมนแมนป้า
ก็เลยได้อยู่ก็แจกๆน้ำไห้น้ำหน้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่จังซี่แหละ
ครับครับ
กันมีงาน หลานรับงานก็จังไดไปล่ำจังซี่แหละ
ครับอืมดีดีครับป้า
ครับก็พอได้ใช้
ครับมื้อนี้ครับเป็นโอกาสดีนะครับอยาก
ครับ
สิมาให้ป้าป้าถ่ายทอดให้
ครับ
ทุกท่านได้รับชมกันอีกเทื่อหนึงหลังจากที่
ครับ
แวบช่วงโควิดหายไป
ครับผม
และช่วงนี้นะครับอาจจะ ละทั้งช่องดีเจอิสระ channel ละสิได้เห็นละบัดเนี่ยป้าป้า
ครับ ครับ
สิได้เบิ่งนำกัน ถึงว่ามาอยากให้ป้าป้าล่ำสู่ พี่สู่น้องเพิ่นฟังอีก
ครับได้อยู่
จักเทื่อหนึ่ง
ครับล่ำผมก็เดี๋ยวล่ำก่อนที่ล่ำออกไม่เท่าค่ำละเพราะว่าก่อนนั้นล่ำบ่ได้จบได้ล่ำหน่อยๆนึง
อ่าโอเคครับป้า อืมครับ
ก็เลยนั่น
เอาจัก สองก่อนล่ำแล้วก็
ครับจากสองก่อนล่ำ
แล้วก็ล่ำสไตล์ผู้หญิงนี่ก็ได้ว่าป้าเสียงผู้หญิง
ครับได้ได้ได้ครับ
อู้
ได้
มื้อนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสดีครับมื้อนี้ครับทุกท่านสิรับชมป้าป้านี่คือปรมาจารย์หมอลำนี่ครับนี่บ่ธรรมดา นะครับเคยออกไมค์ทองคำมาแล้วครับอาจารย์สาคุณบุตร นะครับทางช่อง เวิร์กพอยต์ ช่องยี่สิบสามนะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสดีฮะ นะครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับรับชมรับฟัง การล่ำเป็นลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นนะป้าเนาะ
ครับครับ
ครับ
ครับผมก็สิล่ำก่อนที่ไปออกไม่ต้องทำเพราะว่าวันนี้จบ พี่น้องกับว่าล่ำหน่อยอยู่เพื่อได้ว่า เป็นจังซี่ละพี่น้อง ควรจำทองอุทาหรณ์เป็นคำสอนในนอนแข้งยาแบงคนกังวลไว้ บ่ถือไผกับไทยบ้างถือถนทางพอลางแล้ว โอ้ยคนคนทุกข์คำสำแดงไม่ไพ่แมงเลยถือปั๊มเขาเวียนยำให้ตำเชิง บ่อนได้ลุกเอิงเมืองเพียงหูเบิงออกมาถมแนวพักผมบ่มีเชื้อสีเบื่อเชี่ยมสนิมหา แนวคนจนตายในบ้านหาว่าเป็นคนพานเลยขี้ข้านถามเรือ คนรวยตายฟังเสียงเครือ ประกาศเสียงญาติพี่น้องแซวแซวกองส่งสการ คนจนตายแม้แต่พระอยู่บ้านก็ยังอ่านไปทางท้ายนิมนต์หลายจนสิ่งสังขนางแนมที่เงินลอย งามไข่ไพ่แขนหอยไปน้ำบุญลอยลอย เล็กเสาจอยก็มาแว เศรษฐีตายมีแผนเมืองแต่แถวเทิงหอดสวดน้ำสามสี่ตั้งสี่หน ปฏิมาเบื้องต้นเที่ยวสวดบนพระคาถาเทวสาจาละนางได้นางเพี้ยนก็เลี้ยงเก่า ปวงคนเฮาทั้งมีชา คนคือกันสังรวย ลืน โอ้ยคนจนตายพระเน้นคืนนุ่นเหมือนขึ้นกับพ่อเตียงเสียงว่าบอกว่ายุ่ง เป็นให้หลายหลวงพ่ออมทั้งเว่าจมว่าเวียนหัวบอกแต่จ่อยเน้นนอนไปทรงควันโยมว่า สุดหนทางจะวางไว้ เป็นสังคมที่มีภัยผมบ่ได้ประนามเพื่อนดอกแม่เอ้ย ผู้พอดียอมสรรเสริญผู้ทำเกินยอมใจลาย ความหมายนี้ที่ทวน เอาเด้อเจ้า อันนี้จังวัฏสังขาราสังขารคนบ่เที่ยงมันมีเกิดแก่เก็บตายดอกใจเอ้ยพุทธองค์ทรงตรัสว่าหลีกหนีบ่มีผล วัฏวนนี้ เวียนตายเวียนเกิดผู้ประเสริฐเลือดล้ำคือองค์ไทยนอพุทโธ เพิ่นบ่ได้เอาโอดน้ำวัฏสงสารหวังแนวเดียวคือนิพพานท่านพระองค์ประสงค์ตัง พระองค์หวังให้นีมุมวัฏวนในมุมฟัง ในจิตใจตัวตั้ง ขั้นหวังเข้าสู่นิพพาน ตัวยาย เรื่องใจมาน้องยังตามใจผู้เป็นแม่ บอกเคยไปแวะเยี่ยมยามเจ้าแม่ยานาง ไปทางนั้นหนึ่งเขาให้เราบังจากงานงานไปตามแม่บัวเลย เลย จนอยากอายคนงอนคนคนคิดว่า ป่านไหนน้อยพอคอยสิงูคง ว่าดาวคือ โนมา บาน
นี่แหละมูเอาไป
ผ่านไปสองก่อนล่ำเนาะป้าป้า
ครับ
สองก่อนล่ำโอ้ขนคิงลุกเลยว่าหัน
สองคนล่ำกับ สามกับของมียิ่ง
สามก่อน
ลูกสาวก็อยากรำอยู่นี่
ขนคิงลุกเลยป้ากัน นะครับ ถือว่า ป้าป้าเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเป็น
พญาสลาแล้วก็วางกันนะบ่มีวางตีดอกแล้ววะอันเท่าปานนี้ล่ำได้ซ้ำนี่แล้ววะ จักสิตีหยังแล้ววะ
สุดยอดสุดยอดเลยป้าโอ้สุดยอดอีกแล้วดีครับขนชิงลุกได้ไหมผมก็ได้ขนาดชายก็จะขน
แล้วว่า
เอา
ชิงลุก
เฮาอายุปานนี้แล้วล่ำได้ซ้ำนี่มันก็ถือว่า
ลำยั่ว ได้ ลำยั่วนั่น
ครับ
ผ่านแล้วว่า
คนที่เถียงกันว่าเสียงแม่บนะไปลำยั่ว
เอาท้ายที่สุดขอบคุณป้าป้ามากที่
นั่น
ครับผม
เสียสละเวลา
ครับ
ให้กับทีมงานดีเจอิสระนะครับเดี๋ยว
ครับ
รอบต่อไปถ้าเกิดว่า เอฟ ซี เรียกร้องกสิมาอีกคือเก่า
ครับ
เดี๋ยวจะเจอครับคุณแก๊สเนาะ
ครับ
คุณแก๊สที่ไปเหมือนกันครับป้าป้าที่ไปออกไม้ทองคำ
ครับ
นะครับรับปากแล้วนะครับเดี๋ยวได้เจอกับคุณแก๊สนะครับ
จัดจตุพล
แก๊สจตุพล นะครับเคยเห็นอยู่ทาง YouTube ประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมากับอู้
ลำยุคประหยัด
หมอลำยุคประหยัด
เดี๋ยวนี้ก็ยังคือเก่าละ
แก๊สจตุพลเอา
เขาเปิดเบิ่งเรื่อยๆอยู่
มีโอกาสเดี๋ยว ต่อไปลูกไส้ก็สิได้ ตะล่อนตะล่อนท้ายถ้ำน้ำผู้ละว่าแน่หรอก
อืม อืม
<laughs> ช่องต่อไป ขอบคุณป้าป้ามากครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปนำกันแห่งดีกันเด้อ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับคุณแม่สวัสดีครับครับ